ลีลาและยิมแอโรบิกเพื่อเฟ้นหานะครับช้างเผือกเข้าเสริมทีมชาติยืนยันครับนักกีฬาทีมชาติครับที่มีคะแนนตกนะครับอาจจะหลุดทีมชาติทันที นาวาตรีสรายุทธ พนศักดิ์นายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยอมรับว่าการทำงานค่อนข้างที่จะลำบากแต่ด้วยการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาจำเป็นต้องเกิดขึ้นควบคู่กันไปดังนั้นสมาคมจึงตัดสินใจจัดการแข่งขันออมสินยิมนาสติกชิงเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นตามแผนงานทั้งนี้เพื่อต้องการให้นักกีฬายิมนาสติกทั่วประเทศไทยได้มีความเคลื่อนไหวมีการพัฒนาขีดความสามารถและตื่นตัวเหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมา สำหรับระบบการจัดการแข่งขันในปีนี้ยังคงจัดกันแบบครบทุกชนิดทั้งยิมนาสติกศิลป์ชายหญิงยิมนาสติกลีลาและยิมนาสติกแอโรบิกทั้งประเภทยุวชนเยาวชนและประชาชนแต่จำเป็นต้องให้รัดกุมมากกว่าเดิมด้วยการจัดรอบคัดเลือกหรือขั้นพื้นฐานขึ้นมาก่อนเพื่อกลั่นกรองนักกีฬาของแต่ละสโมสโมสรนะครับให้เหลือแต่ละกลุ่มที่มีความสามารถดีที่สุดโดยในรอบคัดเลือกยิมศิลป์จะแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ณ ศูนย์พัฒนากีฬาอมรเทพยิมนาสติกคลับส่วนยิมนาสติกลีลาและยิมนาสติกแอโรบิกขั้นพื้นฐานกำหนดแข่งขันวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์ฝึกยิมนาสติกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ท่ามกลางการเฝ้าระวังและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันดร.กุสุมาประเสริฐศรีอุปนายกสมาคมในฐานะผู้จัดยิมนาสติกนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยยืนยันว่า ออมสินยิมนาสติกแห่งประเทศไทยเป็นรายการสำคัญเนื่องจากทุกปีได้มีการคัดเลือกนักกีฬาที่เข้าสู่ทีมชาติอย่างต่อเนื่องปีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังคงต้องจัดเกมการแข่งขันเหมือนเดิมโดยวางระบบไว้อย่างปลอดภัยและรัดกุมเนื่องจากในรอบสุดท้ายทั้งยิมนาสติกศิลป์ยิมนาสติกลีลาและยิมนาสติกแอโรบิกจะต้องมาแข่งขันรวมกันที่ศูนย์ฝึกยิมนาสติกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยณซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด คาดว่าน่าจะเป็นการแข่งขันในเดือนกันยายนโดยจัดในระบบ New Normal ไม่มีผู้ชมส่วนผู้ปกครองครับมีสิทธิ์แค่ชมและเชียร์อยู่นอกหน้ากระจกและต้องมีการสวมแมสเว้นระยะห่างนอกจากนี้ครับสมาคมได้จัดให้มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และ Facebook ตลอด ห้า วันเต็มๆวันละไม่กว่าไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงที่สำคัญครับปีนี้ครับสมาคมต้องการนักกีฬาที่เก่งและมีความสามารถจำนวนหลายคนหวังดันขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติดังนั้นขอให้เชื่อมั่นว่าทุกคนไม่มีอภิสิทธิ์แม้แต่ทีมชาติที่เข้าร่วมทำการแข่งขันหากผลงานไม่ดีคะแนนสู้ไม่ได้ก็ต้องหลุดจากการคัดเลือกด้วยเช่นกัน